มก็เป็นเข้าถึงเฮ้ยเข้าสู่ปีที่3เรารู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นที่ได้ร่วมงานกับอิสุกินครับก็ดีใจที่พี่แม็กก็ร้องดังที่ร่วมในปีนี้ด้วยรู้สึกดีใจไหมก็คือคือมมิวน์วันนี้มากับผลิตภัณฑ์ชื่อว่าอิสุกินเฟรซิ่ดฟิม 2X เดสทากอซึ่งเป็นครีมเนื้อหนาที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่าตัวเดิมถึง2เท่าซึ่งดูแลครบจบทุกปัญหาผิว แต่วันที <Wars> ่เราหน้าใสแบบนี้อยู่ดีนี่ก็คือแน่นอนใช่ครับผมใช้ความริงทุกอยนี่อ่อ่อ่ะอับเดีอับเดียอับเดียซีรีส์ซีรีสตอนนี้ก็พอช็อตตอนนี้ก็ยังรอเวลาอยู่ก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าจะออกมาเร็วๆนี้แต่แต่แต่มีมองไว้ไหมคะว่าพาร์ทต่อไปที่เราจะเล่นเราอยากไปในรูปแบบไหนคือจริงๆก็ไม่ได้ คิกว่าจะได้ไคลเตอร์ประมาณไหนรู้สึกว่าอยากอ่านตัวเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยรับว่าจะเล่นไหนอยากเจอเนื้อเรื่องที่แบบน่าสนใจจริงๆชอบแนวไหนครับู๊ค้าจรางเชอบทุกทุกแนวเลยครับแต่ถ้าส่วนตัวชอบแบบบู๊สนุกครับเคยเคยถ่ายบู๊ด้วยแล้วก็แต่แต่คือส่วนตัวเปน็นนักกีฬาด้วยก็เลยแบบว่าชอบที่จะแบบออกลังกายเหมือนได้ถ่ายด,ด้วยได้ออกลังกายด้วย อ๋อก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับก็บ้านผมก็โดนแต่ก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบร่วมร่วมกันแบบใหแช่งใจแล้วก็บริจาคน,นะครับตอนแรกตกใจไหมนะครับตอนแรกไม่ตกใจเพราะคิดว่าก็คือน่าจะเป็นจังหวัดที่แบบท่วมแบบทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้จะหนักกว่าทุกปีเพราะแบบน้ระดับน้ำคือสูงนะที่จะต้องการจำนำไว้ตลอดเลาอ๋อใช่ครับแต่รอบน,นี้ก็คือเกินคาดเลยหมด ใ่รอ้นัวใช่ครับเหมือนแบบว่าเป็นปกติของจังวนหวดน้าก็เลยแบบมีการเตรียมตัวย้ายรถไปไว้ที่สูงอนะไรครับแต่คิดค่าไปหน่อยซึ่งปีนี้น้ำมาสูง,พพง,ก,งก็เหมือนกมก็น่าจะตันผลกระทบกันนลายแตายบ้านาซึ่งแต่ละบ้านผมว่าก็คาดคิดที่ถึงว่าแบบน้ำจะมาเยอะกอย่าง้านตะวปนตกก็ นีิลังไชหมายถึงว่าที่จอดรถนะแต่บ้านผมสองชั้นแต่นีิลังไชยที่จอดก็คือศูงย์สูงมากศูนย์ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างครับครอบครัวก็โอเคครับก็มีทั้งญาติทั้งอะไรที่แบบมาดูแลบ้านบ้างอ่านัอยากให้ส่งกำลังใจให้แบบชาวหน้าหรือว่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบสักหน่อยดีกว่าโอเคครับก็เป็นกำลังใจให้จังหวัดที่ได้รับผลกระทบสิ่งต่างๆนะครับผมก็ขอเป็นใจนิดนึนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบเรื่องการบริจาค เข้ามาช่วยเหลือทุกคนอรับอยาร์ทเก่นนั้นเขาเล่นจนแบบกลายเป็นมีมในโซเชียลเนาะครับผมยังงไบ้างก็ก็ถือว่าก็ชอบเห็นก็รู้สึกอ่าดีใจที่ได้กลับกลับมาแข่งอีกครับผมเพราะช่วงที่ผ่านมาผมได้กลับมาแข่งได้มีโอกาสกลับมาแข่งแต่หลายเกมเยอะมากซึ่งรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าเอออยาก เต็มที่ในทุกการจริงจริงๆล้วปกติเราเราทุ่านเป็นครูแบบแบบกรบทีมนะเพราะกับทีมก็มีอมย่างเดียวปีก่อนอน่าจะปีปีหน้าหมปีนี้ก็จะเป็นแต่ละคนที่แบบดูแลแต่ละทีซึ่งทีทิ้งก็ได้รับเลือกโอกาสไปซึ่งปีนี้ผมก็ไม่ว่างก็เลยแบบไม่ได้ไปช่วยทำเฉยปีหน้าก็มีคนไปดีอยูราแบบมี่ไปช่วยทำแบบสอนเด็กๆเป็นทั้งแบบโรงเรียนอะไรแบบนี้ส่วนมากน่าจะเป็น สโ <finishing on developed Airbnb> มสรในสมาคมส่งสโมรเอสมาคมว่าแต่รายการที่ถ้าจะไปคุมมันจะเป็นรายการที่เหมือนดรัฟเด็กมาแต่ละทีเขาบอก็เอามาอยู่ทีมตัวเองซึ่งก็เป็นแบบคล้ายแบบแคมเดมี่แต่กลืนกิงไม่ติดใจแคมเดมี่จ้ะก็คือสนุกง่ายกระทับใเลยก็ง่ายครับแต่มันจะยากตรงที่แบบไปดูตัวแต่ละคนแล้วก็ดึงเข้าทีเอาสัตย์ภาพทีแบบว่าอยู่ แต่ว่าอยู่แบบเป็นทีมที่ดียากเซลก็ยากแต่เพราะว่าอ่างทเด็กติดมีหลายคนแล้วใช่ใช่ต้องมีเรื่องแล้วไม่ได้เลือกเฉพาะแบบทีมเราด้วอต้องเลือกเด็กแข่งกับทีมอื่นด้วยเราะวไม่มีใครเลยครับซึ่งกีฬาผมก็อยู่คนละทีคนละทียังไงใช่ไหมไม่เหมือนถือว่าแยกกันทําคนละทีอ่าก็ไม่มีอะไรนะโอเคโค้ดผมไม่ดูครับผมแต่คนอื่นไม่แน่ ของแบบนีหลายโคด้วยแต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยดูอะไรแบบสอนตางเกมแต่เราสู้ทีมเพื่อนได้แน่นอนก็หวังว่าครับของพวกทีมนี้นี่ของเราเน้นสไตล์แบบไหนคะสำหรับแต่ว่าการที่จะสุกปั้นสิ่งนีขึ้นมาก็สไตล์ของผมก็น่าจะเป็นแบบว่าทำไงก็ได้ให้เด็กดึงศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อนนะคนเพื่อต่อยอดอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อเด็กแต่ละคนอาจจะแบบไปเรียนต่อที่ต่างปเพื่อใช้ทุนต่ออะไรนะผมก็แล้วก็เผื่อ เด็กจะมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่โคต้าดีดีแน่หรือว่าในหลายๆที่นะถ้าเราถ้าเราแบบเด็กที่แบบไหนที่จะแบบว่าเข้าตาเข้าตาเราที่จะแบบมันรุ่นเัิเราก็คงเป็นเด็กที่เวลาเราให้ลงไปแบบลงไปโชว์สามารอะไราเงี้ยก็รู้สึกว่าต้องเป็นเด็กที่แบบโชว์ได้แบบเต็มที่ไม่กลัวหรือว่าเป็นคนที่แบบสู้จนวินาทีสุดท้าย ก็ยนอ่ยังเป็นนักแสดงใช่รอกงเป็นนะผมก็ทือคือไปเป็นคือแบบไปเป็นแบบเอเป็นบาร์เทนทัวนไปแล้วก็แสดงได้นิดหน่อยครับเล่นอเล่นไม่ก็ไป่งก็ปเวลาก็เวลาเอาไปเอาไปพางที่ยวงใหม่พาย่ยางม่็ยังเป็นนักแสดงอยู่ก็แต่ก็ถ้ามีโอกาสไปเล่นบานหรือว่าซมบาก็ไปครับผม อ๋อก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเด็กครับก็ก็ต้องรอดูว่าเด็กแต่ละคนเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวรอดูเป็นครูที่บินค่ะรับสอนตั้งแต่อยู่เท่านะคะเด็กเขาเด็กค่ะเกาแต่ไม่รับโอเคค่ะขอบคุณ